ส่งมาที่โอ้โหส่งให้รีซอร์ครับรีซอร์โอ้โหไม่ได้ครับทำได้ไม่ได้ครับผมทำประตูไม่ได้ทำประตูไม่ได้เอาส่งให้ลาลีลาส่งให้ลาลีลาลีลาว่าไงลีลาว่าไงโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ครับได้โอ้โหโอ้โหส่งมาสนุกครับ การลีลาของเขาส่งบอลนะครับโอ้โห ส่งมาให้บีบาบีบาว่าไงบีบาว่าไงบีบายิงทำประตูได้ไหมทำประตูได้ไหมไม่ได้ครับมาดียิงยิง เข้าครับยิงโอ้โหไม่เข้าโอ้โห ไม่ครับโอ้โหเสียฟอร์มล็อกมายิงไม่เข้าไม่โอ้โหไม่ได้ทำประตูไม่ได้ทีอองลีรับได้ไม่ได้ยิงไม่ได้โอ้โหแต่ยิงได้หรือไม่ยิงได้หรือไม่ส่งให้บาโอ้โหส่งให้บาแล้วบาก็ล็อกมาส่งให้บีเข้าไหมโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหล็อกมาออกทีล็อกมาออกทีครับส่งให้เอเอว่าไงเอว่าไงโอ้โหเอรับไม่ได้ เอรับไม่ได้ครับโอ้โหโอ้โหเอาส่งยูโรว่าไงยูโรยิงโอ้โห1-0ครับผมโอ้โห โอ้โหตามไปเก็บฟุตบอลอีกทีนึงครับผม
ตามไปเอาฟุตบอลละ
ตามฟุตบอลอีกที
ตามไปเอาฟุตบอล อึ๊บ ข้ามรั้วเป็นลมแล้ว พ่อเป็นลมเหรอเนี่ย พ่อกินขนมเข้าไปพ่อเป็นลมเลยเดี๋ยวจูถือขนมให้พ่อ <laughs> สวมรอยเลย อ้ายอะไรนะ
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
Sit down เร็ว sit down
นู่น สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ family นะคะ มาดูว่าพ่อจ๋าไม่ให้กินทำยังไง พ่อจ๋าไม่ต้องให้กินเด้อเด็กดื้อ มาแล้ว มาแล้วลูกมา
เอาเอาเอา
ใครไม่เรียบร้อยคนนั้นไม่ได้กิน
เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
เอ
นั่งล้งนั่งลง
ย พี่หนาวไม่เรียบร้อยพี่หนาวก็ไม่ได้กิน
นั่งลง
ต้องกราบขอบพระคุณขนมอร่อยอร่อยจากคุณแม่ FC ด้วยนะคะนี่
นั่งลงไปนั่งไป
นั่งลงก่อนเห็นไหมพี่จูเขานั่งลงกินนะ
นั่งลงไปนั่งลงไปดิ นั่งลงนะนั่งลง
โอ้นอนกินไปแล้ว นั่งลงแล้วลูกแล้ว
นั่งลงนะมานี่
กินกับพ่อแล้ว พ่อให้หนาวกินด้วยนะ ไปละไปหายายอีก ไป นี่พี่จูล่ะ พี่จูกินเยอะแล้วพี่จูนี่อ้วนแล้วนี่ มีเด็กงอนค่ะแม่
ที่ไหนก่อน
ดู
ทำไงก่อนคะ Sit down please sit down ก่อน sit down please sit down please sit down please เร็ว sit down please sit down sit down please sit down please
โอ้ ใครซิดดาวคนนั้นได้กิน
sit down เร็ว sit down sit down
ไปไหนลู
sit down ก่อน
ก ไปละวิ่งละวิ่ง
อ้าว
มีเด็กขอกินด้วยพ่อไม่ให้กิน นุ่น พ่อไม่ให้กิน นุ่นมาดูนะคะแม่ พ่อบอกว่า จูอ้วนแล้ว อีกละ พ่อมุกนี้อีกแล้วนะ นุ่นมุกนี้อีกแล้วนะ อุ้ย อุ้ยทำไงอ่ะ เอา ดมดูก่อนพ่อหายใจไหม เอา เสร็จ พ่อเป็นลมแล้ว พ่อเป็นลมเหรอเนี่ย พ่อกินขนมเข้าไปพ่อเป็นลมเลยเดี๋ยวจูถือขนมให้พ่อ <laughs> สวมรอยเลย อ้ายอะไรนะ
โอ้โอ้โอ้พี่จูปั๊มหัวใจให้พ่อนี่โอ้ โอ้ โอ้
จ้วยเหรอจูเจอกล้วยเหรอ พ่อไม่ให้กินพ่อเอางมไว้ในท้องพ่อ คุณหมอบอกว่ายังไงคุณหมอว่าจูน้ำหนักเกินมาตรฐานแล้วนะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงคุยกับพ่อ
น้ำหนักจูเกินมาตรฐานแล้ว
นั่งลงคุยกับพ่อนั่งลงมานี่ นั่งลงเร็ว
นู่นนู่น
นั่งลงคุยกับพ่อก่อนนั่งลงสวยนั่งลงเร็ว นั่งลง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 ดีๆ sit down ก่อน sit down เร็ว sit down ดีเร็ว sit down sit down พ่อก่อนเร็วเมื่อกี้พ่อแกล้งพ่อขอโทษ พ่อแกล้งพ่อขอโทษ ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวดูเขาทำตาปิบๆ
ขอโทษค่ะพ่อขอโทษเมื่อกี้พ่อทดสอบจูไงเผื่อจูจะช่วยพ่อได้ไงเวลาพ่อเป็นลมไง เข้าใจไหม โอเคบอ อ่ะ
มาแล้วเด็กโต เด็กโตนั่งลงด้วยเด็กโต นู่น เด็กโต น้ามาเร็วลูกมานี่พ่อ
ครับ
ได้อะไรกินกัน
อันนี้ขนมอุ้ยอุ้ย
ไอ้หนาวกินด้วยนะ
มุนเบิดจูมุนเบิดบนอุ้ย
โอ้พี่หนาวเหยียบทิ้งละ
อุ้ย
พี่หนาวกินไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวกันฮะ พี่จู
ดูแม่วามา แม่วา แม่วานี้หนักกว่าเด็กนะคะแม่ หยุมเลยแม่วานี่ ไหนอ่ะหนูไม่กินเหรอลูก ไม่กิน
ไม่ว่าเดี๋ยวกัน
แม่วา
เดี๋ยว
ดูแม่วา
อู้
แม่วา
ไม่ว่าเมื่อ นะ
ดูสิมันเละหมดแล้ว
มุนเบิด
ขนมทองม้วนมันเละหมดแล้ว
โอ้ย มุนเบิดลูกที่ได้กินบ่บัดมึงเด้อ โอ้ย
เละหมดแล้ว ดูสิ
โอ้ย
ก็ลวงก็หยิบออกมาเร็วๆว่ะแม่วามันเละหมดแล้วนั่น
ไม่ลูก
พอเลย ดูสิ
แล้วไปก่อนไม่ได้ครับโอ้โอ้1-0 2-0แล้วครับผมโอ้โหเอาโกไปแล้วครับผม เอาโกไปแล้วครับ ไม่ได้ เลี้ยงไปล็อกมาล็อกมาล็อกมาล็อกไปไม่เข้า ล็อกมาล็อกไปไม่เข้า ล็อกจะได้หรือเปล่าครับ จะทำประตูได้หรือไม่ครับผมไม่ได้ทำประตูได้โอ้โหไม่ได้ครับเตะทิ้งแล้วครับผม
ลงน้ำไปแล้ว
โอ้โหลงน้ำไปแล้วครับผมโอ้โหโอ้โหเตะต่อครับโอ้โห โอ้โหเขาไม่ยอมแพ้นะครับผมวันนี้ เขาจะทำประตูได้หรือเปล่าครับผม วันนี้รีซอร์จะทำประตูได้หรือเปล่าครับโอ้โห โอ้โหครับ ลงน้ำลง มีเตะบอลเลยนะครับผมโอ้โหโอ้โหไม่ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าไม่เข้าฮะ ไม่ได้ครับโอ้โหบอลเล่ทะเลทรายนะครับผมบอลเล่ทะเลทรายจะทำประตูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ไม่ได้ครับผม โอ้โหเลี้ยงมาส่งมาอีกที
เตะลงน้ำเลย
ส่งมาอีกที ไม่ได้ทำได้หรือเปล่าทำประตูได้หรือเปล่าทำประตูได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ ทำประตูได้หรือเปล่าโอ้โหเลี้ยงมายิงยิงยิง ยิงยิงโอ้โหส่งมาให้บีส่งให้บียิง ยิงครับ โอ้โหส่งมา ส่งไปอีกทีอยู่ลงน้ำนะครับ ลงไปอีกทีแล้วไม่ได้จะยิงได้หรือเปล่ายิงยิงโอ้โหไม่ได้ครับผม โอ้โห เขาเป็นนักบอลโลกเลยครับคนนี้ เขาชื่ออองลีครับผม ชื่ออองลีนะครับ เขาจะทำประตูได้หรือเปล่าวันนี้ เขาจะทำสถิติโลกได้หรือเปล่าครับผมวันนี้อองลี โอ้ชื่ออองลีนะครับ เป็นชาวสุรินทร์นะครับผม คนนี้ วอลเล่หญิงนะครับ โอ้มาแล้วครับลีบามาอีกคนนะครับลีบาลีบาว่าไงครับลีบา
มาแล้ว
ลีบา ลีบามาสร้างสถานการณ์อีกที ลีบามาสร้างสถานการณ์อีกทีนะครับผม
อ่า
มันจุเล่จุเล่ก็เลย ไม่ได้ครับโอ้โห เราจะเลี้ยงได้หรือเปล่า เราจะเลี้ยงได้ไหมโอ้โหเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วนะครับผม ครับ เลี้ยงมา เลี้ยงมาโอ้โห ไม่รู้ของเขาทำอะไรไม่รู้เขาไปเตะอยู่แจนั้น เขาไปเตะอยู่แจนั้นทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอ้โห บอลอยู่ไหน บอลอยู่ไหนครับ
บอลหาย
บอลหายแล้วครับผม บอลหายเอาไปแล้วครับบอลไปแล้วครับ โอ้โหได้หรือเปล่าเขาจะทำประตูได้ไหม เขาจะทำประตูได้หรือเปล่าครับ โอ้โหลีบากับอองลีนะครับผม ลีบากับอองลีนะครับเขาจะทำประตูได้หรือเปล่าวันนี้ ไม่ได้ครับโอ้โหบอลหายเอาไปเอามาบอลหาย ขอให้หนาว
ไป
เข้าไหมโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหล็อกมาหลอกที ล็อกมาหลอกทีครับส่งให้เอว่าไงเอว่าไงโอ้โหเอรับไม่ได้ เอรับไม่ได้ครับโอ้โหโอ้โหเอาส่งมาให้บีบาไม่ได้ครับโอ้โห เขาล็อกตอนนี้เขากำลังล็อกอยู่ครับ ตอนนี้เขากำลังล็อกครับล็อกครับโอ้โหไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าครับ ไม่ได้เขาล็อกมาได้อีกที
ทำอะไรยังไงโอ้ย
ไม่ได้ครับ ไม่ได้โอ้โหได้หรือเปล่าจะทำประตูได้หรือไม่ครับตอนนี้ เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ โอ้ครับ มีเวลาเหลือเวลา10 นาทีแล้วนะครับผม จะทำประตูได้หรือไม่ครับ ทำประตูได้หรือไม่ครับองลีครับ ครับ โอ้โหไม่ได้ล็อกมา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 ยิงไม่เข้าไม่โอ้โหไม่ได้ทำประตูได้ดี องลีรับได้ไม่ได้ยิงไม่ได้โอ้โหจะยิงได้หรือไม่ ยิงได้หรือไม่ส่งให้บาโอ้ส่งให้บาแล้วบาก็ล็อกมาส่งให้บีบีไม่ได้โอ้โหสวนกลับไม่ได้อีกทีครับ ไม่ได้โอ้โหโอ้โหไม่ได้ โอ้โหอองลีอองลีเดินมาครับอองลีมาเลี้ยงกับบีบานะครับ บีบาว่าไง บีบาว่าไง บีบาว่าไงบีบายิงบีบายิงบีบายิง
เอาไม่เอาเก็บฟุตบอลเหรอลูก
นั่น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 
โอ้
โอ้ย โอ้ย อะไรนี่คนอ้วนทำอะไรนี่ โอ้โหไม่ได้ครับไปพาไปล้อเขาอีกที ไม่ได้จะเลี้ยงมาส่งครับโอ้โหล็อกกันได้อีกทีครับ ล็อกกันยาวๆเลยครับโอ้โหหลอกครับมีการหลอกล่อฟุตบอลนี่ครับโอ้ไม่ได้ โอ้โหเตะไปไม่ได้ไม่เข้า <coughs> เอาส่งมาให้บีบา เอาส่งมาให้บีบาเร็วส่งมาให้บีบาส่งมาให้บีบาเร็วส่งมาให้บีบาเร็ว บีบาไม่ได้ส่งมาโอ้โหไปเอา1 ประตูไม่เข้าครับตามเสาโกตามเสานะครับไม่ได้ไม่เข้าโอ้โห1-0โอ้โห มาครับส่งมาส่งมา ส่งให้บาส่งให้บาส่งให้บาครับส่งให้บาส่งให้บา ส่งให้บาอีกทีบาเลี้ยงมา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 ครับ บาเลี้ยงมาครับโอ้เลาะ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 ส่งมายิงยิงยิง โอ้โหไม่เข้าโอ้โห นิดหน่อยครับโอ้โหเสียฟอร์มส่งมาพี่ยิงยิงยิง ไม่เข้าครับโอ้โห ไม่ได้โอ้โหล็อกมา
พลาดพลาด
ล็อกมาโอ้โหส่งให้ปีปาปีปาว่าไงปีปาจับบอลได้อีกที ปีปาจับบอลได้อีกทีไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงมาส่งมาให้ลีโล ส่งให้ลีโลครับ ส่งมายิงโอ้โหส่งให้ลีซอครับลีซอเลี้ยงมาได้โอ้โหไม่ได้ครับทำประตูไม่ได้ครับผมทำประตูไม่ได้ทำประตูไม่ได้เอาส่งมาให้ลาลีลาส่งมาให้ลาลีลาลีลาว่าไงลีลาว่าไงโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ครับได้โอ้โหโอ้โหส่งมาใส่หัวนะครับ การลีลาของเขาเตะบอลนะครับโอ้โห ส่งมาให้บีบาบีบาว่าไงบีบาว่าไงบีบาทำประตูได้หรือไม่ทำประตูได้หรือไม่ไม่ได้ครับ ไม่ได้ส่งไปโอ้โหโอ้โห1-0ครับผมโอ้โห ไม่ได้ครับอีกทีครับเปิดบอลมาอีกที เปิดบอลมาเปิดบอลมาเปิดบอลมาให้ลีซออีกที ลีซออองลีว่าไงครับอองลีอองลีว่าไงอองลีเลี้ยงโอ้โหเขาหลอกล่อเลี้ยงนะครับ เขาเป็นโรนัลดินโญ่นะครับผมโอ้โหโอ้โหส่งมาให้บาร์บีบาร์บีเลี้ยงมาแล้วก็ส่งให้บี บีไม่ได้ บีส่งมาไม่ได้โอ้โหส่งให้เอเอยิงเอไม่เข้า เอไม่เข้า ลีโลว่าไงลีโลยิงโอ้โห1-0ครับผมโอ้โห ตามไปเก็บฟุตบอลอีกทีนะครับผม
ตามไปเอาฟุตบอลละ
ตามไปทำฟุตบอลอีกที
ตามไปเอาฟุตบอล
ตามไปเอาฟุตบอลอีกทีแล้วครับผม
อึ๊บ ข้ามรั้วก็ได้
ไหนฟุตบอลอยู่ไหน
ไปละ
ไหน
ฟุตบอลอยู่ตรงไหน นู่นเตะไปตรงนู้นค่ะแม่จะตามไปเอาฟุตบอล ขี้เกียจอีกใช้พ่ออีก
อะไร